นิทานเรื่อง หญิงรีดนมวัวผู้เพ้อฝัน แพตตี้เป็นหญิงรีดนมวัว เธอกำลังนำถังที่บรรจุนมวัวไว้บนศีรษะของตนเอง และกำลังจะนำมันไปตลาด ในขณะที่เธอเดินไป เธอก็เริ่มคำนวณว่าจะทำอะไรกับเงินที่ได้จากนมถังนี้ ฉันจะซื้อเป็ด ซื้อไก่ จากชาวไร่ที่ชื่อบราวน์ เธอกล่าว และไก่พวกนั้นจะออกไข่ทุกเช้า ฉันจะขายไข่ให้กับเหล่าแม่บ้าน จากนั้นเงินที่ได้จากการขายไข่ ฉันก็จะซื้อชุดผ้าฝ้ายสักชุด กับหมวกสักใบ และเมื่อฉันไปถึงตลาดนะ พวกหนุ่มๆทั้งหลายอ่ะ จะต้องเข้ามาคุยกับฉันอย่างแน่นอน พอลลี่ชอจะต้องอิจฉาฉัน แต่ฉันจะไม่สนใจ ฉันจะมองหล่อน แล้วเชิดให้ดูเลย ในขณะที่เธอกำลังพูด แล้วก็สะบัดหัวตาม ทำให้ถังนมซึ่งอยู่บนหัวของเธอตกลงมา สิ่งที่เกิดขึ้นนั่นก็คือ นมทั้งหมด หกเทกระจาดนองพื้น ดังนั้น ด้วยความเสียใจและเสียดาย ทำอย่างไรได้เล่า เธอจึงต้องกลับบ้านด้วยมือเปล่า แล้วเล่าสิ่งที่เกิดขึ้นให้แม่ของเธอฟัง ทำให้แม่ของเธอถึงกับอุทาน และมีคำเตือนว่า โอ้ ลูกรัก อย่านับจำนวนไก่ของลูกก่อนที่มันจะถูกฟักเป็นตัวนะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การสร้างวิมานในอากาศ แต่ไม่ลงมือทำ ก็ไม่มีทางที่จะเป็นจริงได้